สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ อากาศเย็นๆครับ มาอัปเดตสวนให้เบิ่งครับยามมื้อแลงครับ สวน ร้านก้อยขมชมวิวครับ อัปเดตทุเรียนให้เบิ่งครับ ยามมื้อแลงครับ อากาศเย็นๆครับ ตัวนี้กล้วยหอมทองครับ อีก อาทิตย์หนึ่งตัดได้ครับ กล้วยหอมทอง ครับ ทุเรียนครับ นี่คือมะนาวตอนเช้าครับ ตอนเช้าจะ สิได้กิ่งใหม่ กิ่งใหม่แตกง่าใหม่ แล้วก็หน่วยสมบูรณ์ครับ แป้นดกพิเศษนี่ครับ ที่ถ่ายตอนนั้นมันเป็นหน่วยแล้วนะครับ ตอนกิ่งใหม่ มะนาว บ่ต้องย้านมันตายครับ ครับ แต่งกิ่ง แต่งกิ่งใหม่ตอนเช้า ตอนเช้าแล้ว มันก็สิเป็นหน่วยแบบนี้ครับ เป็นงาขึ้นมาแบบนี้ครับ กิ่งขึ้นมาแบบนี้ กิ่งขึ้นมาก็สิเป็นหน่วย เป็นดอก ดอกนี่กำลังเป็นหน่วยครับ มันเป็นหน่วยกำลังครับ ครับ ทุเรียนยามมื้อแลง มีอากาศ เย็นสบายครับ สบาย นี่ใบกะเพราครับ ใบกะเพราพันธุ์แค่กลิ่นหอมครับ ไว้สักผัดกะเพราอยู่นี่นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก มะละกอ นี่ผักแพรวครับ แพรวกินกับลาบ กับลาบกับก้อย ซุป เขือก็ได้ ทุเรียนครับ ยามมื้อแลงเย็นๆ มาอัปเดตทุเรียนให้เบิ่งครับ สองปีหกเดือนครับทุเรียน สองปีหกเดือน กำลังบำรุงครับ บำรุงเพื่อว่าสะสมอาหาร ปีหน้านี่สิ ลองไว้ลูกเบิ่งครับให้ให้ลอง จับลูกเบิ่งครับว่า บำรุงแล้ว ทุเรียนสามปีนี่ มีลูกแล้วสิสลัดลูกถิ่มบ่ครับลองบำรุง เริ่มบำรุงเริ่ม เริ่ม ถอนหญ้าแล้วครับ ถอนหญ้า ออกจากโคนต้นครับ เพื่อว่าใส่ปุ๋ยไปบ่อยากให้แย่งอาหารครับ บริเวณโคนต้น บริเวณโคนต้นไงเสร็จแล้วครับ ช่วงหน้าแล้ง กำลัง เตรียม เตรียมตัวครับ ตัวว่า สะสมอาหารบำรุง บำรุงมันสมบูรณ์แล้วมัน หน่วยมันสิจับบ่ครับ ตัว ต้นไหนมันใหญ่นี่มันก็สิ พอเลี้ยงลูกได้อยู่ครับ มีต้นต้นต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ ต้นนี้ก็ มีลุ้นครับ มีลุ้นว่า จับลูกได้บ่ครับ หรือว่า ว่าต้นใหญ่สมบูรณ์ส่ำ จับลูกได้บ่ครับ อีกสองสามเดือนนี่ อาจสิรู้ผลครับ ว่าบำรุง ให้มีดอกเป็นจั่งใดครับ ต้องเรียนรู้ไปอีกหลายอย่างครับทุเรียน เรียนรู้แม้กระทั่ง งดน้ำครับ งดน้ำเพื่อสิให้ออกดอก งดน้ำจักมื้อสิให้ออกดอกเร่งตาดอกจั่งใดครับ เดี๋ยวมี อิหยังเคล็ดลับก็สิเอามาลงไว้เรื่อยๆครับ งดน้ำจักมื้อบำรุงจั่งใดสิออกดอก มีเคล็ดลับก็สิเอามาลงให้เบิ่งครับ แต่อยู่นี่ฮอร์โมนนี่ฉีดตลอดครับ ฉีดตลอดครับ บ่ให้ขาด ฮอร์โมน กอแก้วนาโนครับ ฉีดทุก อาทิตย์ มีเวลากะ สิบมื้อครับสิบมื้อฉีดได้ มาอัปเดตให้เบิ่งครับทุเรียน ว่าเตรียมตัวจั่งใด แต่งกิ่งจั่งใด นี่บริเวณโคนต้นตอนนี้ก็บ่มีหญ้าแล้วครับ เตรียมตัว เตรียมตัวว่า สิสะสมอาหาร สิเอาแปด แปดยี่สิบสี่มาใส่ครับ ประมาณสองสามมื้อครับ จะเอาแปดยี่แปดแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ได้สะสมอาหารครับ ทุเรียนนี่สิปลูกตามมีตามเกิดอะไรครับต้องบำรุงครับ ทางใบแน่ทางดินแน่ครับ ปลูกอินทรีย์ถ้าเป็นไปได้ครับ ยี่สิบวันใส่ครั้งหนึ่งครับ พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ชีวภาพ ยี่สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่ง ทางใบนี่ สิบมื้ออาทิตย์หนึ่งบ่ผิดครับฉีดได้ตลอด สองปีหกเดือนครับ ส่วนมากลูกค้าสิบ่ค่อยเชื่อหรอกครับ ว่าสองปีทุเรียนสองปีหกเดือนคือใหญ่แต่ลูกค้าที่เคยติดตามบ่าวนิวมานะถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปแรกๆนี่เพิ่นสิจำได้เลยครับว่าบ่าวนิวมาลงคลิปแรกๆนี่มันสิแปดเดือนแปดเดือนถึงปัจจุบันนี่มันก็คำนวณเอาก็รู้อยู่แล้วครับมันสิตรงตามนะครับสองปีหกเดือนครับพฤษภาปีหน้านี่สิครบสามปีครับปีสิมานี่จับดอกมีลูกนี่ก็แสดงว่าบำรุงได้ครับว่ามันสิติดลูกนี่ติดจากต้นครับโอ้ติดจากลูกครับแต่ต้นแต่ละต้นพยายามเฮ็ดคือทุเรียนเนี่ยมันก็เป็นเรียนรู้บ่จบครับเรียนไปเรื่อยๆครับเรียนเรียนไปว่าทุเรียนซ้ำนี่สิเอาดอกเอาผลใส่สูตรใดสะสมอาหารใส่สูตรใดตอนออกดอกใส่สูตรใดตอนอดน้ำบ่ให้หลอกลวงนี่ก็ต้องเรียนไปอีกครับผมก็บ่ได้เก่งหรอกครับก็สิคอยศึกษาไปนำครับเพิ่นก็มีสวนให้เบิ่งให้ติดตามอยู่ครับมีหม้องปรึกษามีอาจารย์มาแนะนำอยู่ครับอาจารย์ธนโรจน์เพิ่นก็สิลงมาอีกอยู่ครับถ้ารอบหน้าก็สิชวนมาลงสวนนี่แหละครับเพื่อเพิ่นสิมาแนะนำแนวทางการไว้ดอกไว้ผลรดน้ำจั่งใดงดเลี้ยงตาดอกจั่งใดเพิ่นสิมีแนวทางมาแนะนำอยู่ครับรอบหน้าสิชวนผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวสิลงในเฟซอยู่ดอกครับผู้ใดสนใจก็จั่งมาเบิ่งครับ เพราะว่าทุเรียน ที่นี่ก็สมบูรณ์แน่อยู่ครับ ก็บ่เต็มที่ปานใดครับ ดูเบิ่งแล้ว มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่า หลังจากฝนตกไปสะบับสะบอน ตกเป็นเดือนครับ กำลังฟื้นครับ แมงก็ลงกินใบครับ เคมีก็ใส่ ครับยามจำเป็นครับ ก็ใส่มั่งไม่ไม่ใส่มั่งแต่ว่าใส่ยามจำเป็น เคมี เพราะว่ามันสิกินใบครับ นี่ครับ เอาบ่ใส่ มันก็บ่ได้ แต่ว่าฮอร์โมนนี่ทางใบนี่ อาหารทางใบทุเรียนนี่ ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ มันก็สองปี หกเดือนเบิดแล้วครับ มาอัปเดตเรื่องทุเรียนให้เบิ่งครับ ว่า เราบำรุงจั่งใดดูแลจั่งใด ให้น้ำจั่งใดรดน้ำจั่งใดมัน สิ ใหญ่สะสมอาหาร ทุเรียนนี่เฮ็ด เราดูแลจั่งใดครับใบให้ได้ใบใหญ่ๆครับ นี่ครับ ต้นนี้รู้สึกว่า สิโตกว่าหมู่ครับต้น มันมีอยู่สองสามต้นครับใหญ่แฮง ประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรนี่แหละครับ ต้น แล้วเสร็จเบิ่งใบครับ ใบตรง ใบทุเรียนถ้ามันสะสมอาหารพอ ใบสีใหญ่ครับ ใบสีใหญ่เขียวเข้มครับ ทานบ่พอใบสีน้อยครับ ใบมันสีน้อยสีเรียวครับ ใบต้องเขียวเข้มครับทุเรียน สะสมอาหาร ให้พอครับ ต้นนี้ยังไม่ได้เอาหญ้า ออกจากโคนเลยครับ ต่อไป เอาหญ้าจากโคนก็ใส่ปุ๋ย สะสมตาดอกสะสะสมอาหารครับ นี่ วันนี้ออกเอาออกใส่ปุ๋ย แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับ สะสมตาดอกครับ นี่ต้นนี้ครับ สมบูรณ์ครับ ถือว่า ใหญ่อยู่ครับ มาอัปเดตสวนยามแลงให้เบิ่งครับ บ่ทันมีเวลาไปถ่ายสวน ไกลครับยากถ่ายแต่สวนเจ้าของก่อน <laughs> บ่าวนิวเบิ่งขำหนึ่ง ครับ อาจจะว่าจะโฆษณาแต่สวนเจ้าของบ่แม่ บ่ยากบ่ยากบ่ได้ไปถ่ายครับถ่ายสวนนี่ก่อนครับ ครับทุเรียน ให้เบิ่ง ความสูงของมันครับ สองปีหกเดือนสิเจ็ดเดือนเนี่ยครับ นี่ครับ สามปีนี่น่าสิติดลูกครับ ติดก็สิ พอได้ซิมอยู่แล้วครับ ครับ กล้วยใหญ่ครับ กล้วยหอมคาวาดิตนี่ครับ นี่สวนนี่สวนเดียวครับใหญ่ครับ กล้วยหอมคาวาดิต ครับ กล้วยหอมคาวานิชครับ ตัวนี้กำลัง กำลังออกปีครับ ช่วงนี้ลูกค้า โทรถามนอนอนี่ ใหญ่บ่ทันนะครับ คือ คือมีนอขนาดนี้ก็ขุดบ่ได้ครับเพราะว่าการที่ขุดกล้วย ถ้ามีนอขนาดนี้ขุดบ่ได้ครับ ถ้าขุดปุ๊บ ตัวนี้สิบ่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าเราไป สับหากมันครับ ระบบหากมัน ถ้าไปขุดตัวนี้ระบบหาก ระบบหาก ก็สิเจริญเติบโตหน่วยก็สิบ่สมบูรณ์ครับ ครับการ ปลูกกล้วยให้ใหญ่ เฮ็ดจั่งใด นี่ครับ ปลูกใหญ่คุต้นครับนี่กล้วยต้นนี้ สามปีแล้วครับถ้าแม่นแบบนึงก็ว่าขึ้นโคน บริเวณเหงามัน เอาไว้ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งบ่เกินสอง บานเดียวต้นหนึ่งก็สิใหญ่เลยครับ ใหญ่ครับ กล้วยครับวันนี้ใหญ่ครับ ถ้าจงไว้สองใหญ่ เดี๋ยวเสียเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็พร้อม พร้อม ที่จะ พร้อมที่จะ เปิดตาดอกครับ เปิดตาดอกครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มาพร้อมเปิดตาดอกครับตัวนี้ก็สูงอยู่ดอกหกเมตรเจ็ดเมตรครับ ตาดอก มีอยู่มีอยู่หลายต้นตัวนี้ ตัวนี้กำลังปลูกรุ่นนะครับตัวนี้มาแซมมา แซมทีหลังครับสลับฟันปลา ฟันตา เดี๋ยวสิมาถ่ายกล้วยให้เบิ่งครับ กล้วยกำลัง เอามาปลูกครับกำลังได้ลูก กล้วยงาช้าง เอิ้นกล้วยงวงช้างครับมีอยู่ แปดลูกครับ เคย กำลังเอามาปลูกครับบ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นจั่งแต่ว่า ลูกหนึ่งตกประมาณโลครับ ประมาณโลเลยครับ กล้วยงวงช้าง กล้วยงวงช้างครับ เตรียมอาหารครับเตรียมเตรียมเตรียมบริเวณโคนต้นครับ เตรียมบริเวณโคนต้น เพื่อ บ่ให้มีหญ้านะครับอยู่นี่สิถอนออก ถอนออกแล้วก็สะสมอาหารบ่ให้แย่ง สะสมอาหารถอนออกบริเวณช่วงพุ่มนะครับบ่ให้มี ผู้ลางคนก็ตัดเอาครับ ตัดเอาตัวนี้ผัก ผัก อีเลิศครับ อ้อมเนื้ออ้อมเทือ เห็นบ่ครับทุเรียน เบื้องต้นนี่ครับ ต้นนี้ก็พร้อม พร้อมสิเต่งตาดอกกันครับ สองปีเจ็ดเดือนหกเดือนคือกันครับ ปลูกผสมผสานครับ ปลูกทุกอย่าง ครับ พื้นที่บ่หลายแต่ว่าเราก็สามารถเฮ็ดได้ครับ เราสิสามารถปลูกได้ครับนี่ก็มะพร้าว กล้วยหอม ครับ นี่ก็ผักกินกับลาบครับปลูกซับไก่ครับ ซับไประหว่างกลางครับ ลาบก็อยู่นี่นะครับกับลาบอยู่นี่ครับ ครับ ตูมมะลิครับกินกับลาบครับ ผัก อีเลิศก็กินครับ นี่ตัวนี้อาจสิถี่นะครับตัวนี้ สลับฟันตา ห่างกันประมาณห้าเมตร กล้วยหอมทองครับ หอมทองก็ติดกับทุเรียนเลยครับ แต่ว่าก็บ่ให้เอาลูกไว้หลายครับ ครับต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งครับ มะนาวแป้นดกพิเศษครับ ตอนไว้ บ่ทันได้ไปซ้ำเลยครับนี่หัก มันมีเวลาซ้ำเลยครับยากหลายครับ มีเวลาซ้ำเลย ติดปงหากบ่เลยครับ แก่นดกพิเศษ ถ้าลูกค้าสั่งก็รอก่อนครับช่วงนี้บ่บ่ทันมีครับเบิด ทุเรียนครับ ร้าน พิกัด พิกัดร้านก้อย สวนนี่ครับ บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืน เลยปั๊มน้ำมันวุนวุนมาอยู่ประมาณสองร้อยเมตรอยู่ขวามือครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ ถ้าสิมาชมสวน มันยังโทรมาก่อนก็ได้ครับ ถามเรื่องหน่อกล้วยก็โทรมาก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้หน่อกล้วย บ่พอเลยครับ บ่พอลูกค้า มันใหญ่บ่ทัน มันลูกค้าทางอื่นเพิ่น โทรมาอยากทางไกลเพิ่นก็อยากได้แต่มันบ่ใหญ่บ่ทันครับ ถ้ามาแล้วสิเสียเวลาครับ กล้วยคาวานิช ครับ อัปเดตทุเรียนให้เบิ่งครับ ตัวนี้เป็นบ่อกบครับ กบอยู่นี่ เลี้ยงไว้บ่ บ่ได้ขายหรอกครับ เลี้ยงไว้แต่กินครับ เลี้ยงไว้กินแต่กินเพลินๆครับเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับมันสิสนอยู่ ครับ มันสิสนอยู่นำ มันสิเข้าง่ายครับ มันสิสนอยู่นำนี่นะครับ ถ้าอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆมันสิสนอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับมันสิสนหมุนเข้าไปเลย บ่เห็นตัวมันหรอกครับกลางเว้น สิหมุนอย่างเดียวครับ หน้านี้ บ่เปลืองอาหารครับกบ ถ้าอากาศลมหนาวมาสิบ่กินอาหารเลยครับ เลี้ยงเพลินๆครับ อาหารเราก็ใส่ถาดไว้ครับ ใส่ถาดไว้เพื่อบ่ให้น้ำมันเสียครับ น้ำ เป็นเครื่องเดือนก็บ่ได้เปลี่ยนครับถ้าถ้าอาหารใส่ถาด ตัวนี้เราเลี้ยงไว้ถ้ากินเลี้ยงเล่นๆบ่ได้ขายครับ ถ้าบ่ใส่ถาดนี่เอาน้ำเอา หัวอาหารลงน้ำนี่น้ำเน่าเลยครับอยู่นี่บ่เน่าครับ เป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็บ่เน่าครับเพราะว่ามีผักตบนำผักตบนี่ช่วยดูดซับน้ำครับ ให้น้ำเน่าครับ นี่ครับขายทุเรียนเบิ่ง ที่นี่ มี สี่สิบต้นครับ ก็บ่ทันสมบูรณ์หมดคุต้นนะครับ ต้นไหนปลูกรุ่นก็ช้าแหน่ ต้นไหนปลูกก่อนก็ใหญ่ครับม่วน สลับพันธุ์ปลา ก็ใหญ่ช้าแหน่ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ติดตามนะครับ สวนทุเรียน การปลูกทุเรียน กดคอมเมนต์มาก็ได้ครับ ทางช่องครับ มีหยังก็สิแนะนำปลูกได้ก็สิแนะนำครับ ตามที่ ปลูกมาศึกษามาครับ ก็บ่ทันได้เก่งปานใดครับ ก็เรียนรู้ไปนำครับ แต่ว่าก็พอแนะนำได้อยู่ครับ สวัสดีครับ